เมื่อก็เด้อมานี่เด้อมาสุกเห็ดไก่อบเพื่อให้กินแหน่
เฮ็ดไก่อบเฟืองกินแหน่
โอ้ยสายไก่อบเพื่องเอามา โอ้ยพระเพชรมันจะยากง่ายไก่อบเพื่องสำนี้ก็ยังคิดให้มันยาก เอ้ย โอ้โอ้ยน้ำแก้ว
มีหยังแน่ในนี่จะใส่อะ
โอ้ยมีซิงมีผักมีกระเทียมนะเอ้ย
เออ มีขิง มีกระเทียม มีหยังอีก
โอ้ย โอ้ยเราดอกรสดีเครื่องปอกเครื่องปรุงเครื่องเทศมันนะเอ้ย
เออ เออเออเออ
มันสิมามักมันนะเอ้ย
อืมกดเลยเบิ่งบ่สุกแล้วใส่เบิดเลย
โอ้ยเอือบนะเอ้ยโอ้
ตีนมัน เล็บท่านเอาออก
เอาก็ติดซอกงานลังหมอนนี่นี่โอ้ตัวนี้เครื่องในมันนะเอ้ย
อืม
โอ้ยครับใช้มือเลยทุกคนเด้อโอ้ยกินตัวเอง อย่าละหมาดเลยทุกคนเด้อ
เออ เพิ่นเลยบ่าวสุกเพิ่นกำลังสิเตรียมสถานที่เนาะ
โอ้ย
เออ
เน็ตสุดสุดใหม่เลยทุกคนเด้อ
สูตรหยังล่ะ
โอ้ยสุดบาสุด
ตัวนี้สูตรบ่าวสุก อืม
นี่แหละเอ้ย
เออ เออ
ประมาณนี้นะนางเอ้ย
วิทย์บ่โอ้นี่ทุกคนเลยแต่เบิ่งไปนำกันทุกคนเอ้ยว่าไก่อบเฟืองบ่าวสุกนี่สิเป็นไปจังไดเนาะสิไหม้บ่หรือว่าบ่สุก
โอ้ยแซ่บนะนางเอ้ย
พูน เมียละคนเฟืองมา
พวกกินผัดออก
บ่
โทรศัพท์นะ
เฮ้ยอืมเตรียมเด้ออ่าถ้าเบิ่งไปนำกันสิเป็นจังได
เยี่ยมเด้อสาวแพ
เออ
เยี่ยมแลน
โอ้ยทุกคนเลยป้าดโทลมพุ่นๆเลย เอ้า
ออกไม่นั่งเครื่องหันเอ้ย
เอาเอาเอาขอสมัครเสียสิได้เนาะบัดนี้เนาะถ้าลุ้นไปนำกันทุกคนเอ้ย
เอาไก่ออกไปทุกคนเด้อเอ้ย
มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้สิเป็นจังไดเนาะ
โอ้ยยังลุกอยู่นะเอ้ย
มาลุ้นนำกันทุกคนเลย จะรอดหรือล่วง
เออหนึ่งสองสามอ้าว
ว้าทุกคนเอ้ย
โอ้ยนางเอ้ย
ไม่
โอ้ยเลือกเอฟเอไหมนางเอ้ย
เออเออ
อื
โอ้สุกแสบเว้ยทุกคนเอ้ย
มคนเอ้ย ไอเอาเพื่อนไปทุกคนเด้อ
ไก่อบเฟืองบ่าวสุก
เออ
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ยสิมึงนางเอ้ย
เออซิมเบิ้ง
โอ้ยนางเอ้ย
ว้าทุกคนเอ้ยเริ่มเอ็มเต็มทรงแสบเว้ย
อืม
สีมันงาม
อืมโอ้
โอ้ยขาดกระลินเอ้ย
อุ้ยหอมหุยหุยเว้ยแซ่บบ่ซิมหน่อยตีฮะ โอ้ทุกคนเอ้ยใหม่ในหนึ่งเนาะ
โอ้ยมาเลยคนเด้อโอเคไก่เอาเพื่อนเด้อทุกคน
อืม
โอ้ย
อืมทุกคนเอ้ยแซ่บเนาะ
อืม
โอ้ อืมเมื่อก็เด้อมานี่เด้อ
โอ้ยอีไหน โอ้ยมันหลอกหลักไว้พ่อหมูโอ้ยบ่ได้โหลดโอ้ย
เมื่อก่อนกูสิเอา โอ้ยตาแสบอีหลีเว้ย
เอามาแม่นางสิเอามาจะบ่แอแล้วนางจะสิเขา
เอาเฮาให้คอยเอาเมื่อ มามามาทุกคนเอ้ยมากินไก่อบเพื่อนนะบ่าวสุกเด้อปุ๊ป้าทุกคนเอ้ยสิเอาอกอกมันเนี่ยเลยแหละนี่ใส่อีกอืมคำใหญ่ๆเลยทุกคนเอ้ยเด้อมาเด้ออืมแซ่บบ่ลีไว้ยอืมจิ้มหนังกรอบมัน อืมแซ่บลีน้ำจิ้มก็ได้อืม
โอ้มีหน้าอันนี้
เอา
บนบ่ายหมูท่านได้กินหมูสิเอาตอนบางไงบางไงโอ้ยไปได้มาแฟบกินอยู่เที่ยงพุ่นหมูบอยก็มากินสิเอาตอนบางไงบางไงเงินก็บ่ออกนะหมูโอ้ย
ทุกคนเลย.